แล้วก็มากี่คนอ่ะ ลูกใคร ทำไม
ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ปกเกล้าปกกระหม่อม
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า
จะประพฤติปฏิบัติตน
จะประพฤติปฏิบัติตน
เป็นข้าราชการที่ดี
เป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตย์สุจริต
มีความซื่อสัตย์สุจริต
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข
ปัญหาของประเทศชาติ
ปัญหาของประเทศชาติ
และประชาชน
และประชาชน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน
ดำเนินชีวิตโดยยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา
องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาดุดี มหาราชา สา ดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาดุดี มหาราชา สาดุดี มหาราชินี